สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ก็พบครูจอมแจมในรายวิชาคณิตศาสตร์ตบมือตบมือทำไม อ่ะนะ ก็เป็นบทที่สองเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นจะเป็นแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม การบวก การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด อืม อันนี้ก็คือเราเคยเรียนมาแล้วแต่ไม่ได้เรียนถึงหลักนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับป สอง อยู่ ใหม่แค่เพิ่มมาอีกหลักหนึ่งเป็นหลักร้อยนะ ก็แค่นี้เอง โดย ไม่มีการทด ซึ่งก็ในนี้ก็จะง่ายอยู่นะคะ แต่คุณครูก็มีวิดีโอการสอนของคุณครู เนตให้นักเรียนได้ดูเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูเนตด้วยนะคะ อ่ะ คุณครูก็จะเปิดให้นักเรียนดูนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกกันเนาะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมายังโรงเรียน เพราะว่าคุณเนคิดว่าอาจจะมีเด็กๆ บางคนที่คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนนั่นเองอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้คุณเนจะสอนเด็กๆ เรื่องการบวกแบบไม่มีตัวทด คุณเนคิดว่าเด็กๆ หลายคนเนี่ยน่าจะถนัดการบวกด้วยวิธีนี้มากกว่าเนาะ เพราะว่าจะเป็นแบบตัวเลขอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมีเส้นจำนวนไม่ต้องมีแผ่นตารางหลักมาให้เด็กๆดูนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ โจทย์ข้อแรกที่เขาให้เรามาก็คือ หนึ่งร้อยสอง บวกกับ สองร้อยสิบเอ็ด วิธีการตั้งบวกง่ายๆ วิธีแรกนะคะก็คือเด็กๆเนี่ยจะต้องนำตัวเลขใส่ให้ตรงหลักก่อนอ่ะเรามาดูตัวตั้งของเราก่อนก็คือ หนึ่งร้อยสอง ตรงนี้เราจะสามารถใส่ให้ตรงกับหลักของมันได้ดังนี้ค่ะ เราได้ว่าเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ในหลักร้อย ก็เลยเขียนให้ตรงกับหลักร้อย เลขศูนย์อยู่ในหลักสิบ ก็ต้องใส่ให้ตรงกับหลักสิบ และเลขสองอยู่ในหลักหน่วย ก็ต้องใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยนั่นเอง ส่วนตัวบวก สองร้อยสิบเอ็ด ที่เขาให้เรามา เราก็ต้องเขียนให้ตรงหลักเหมือนกัน โดยเราจะสามารถเขียนให้ตรงหลักได้ดังนี้ค่ะ พอเราใส่ตัวเลขตรงหลักเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเนี่ยเริ่มบวกด้วยการบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบแล้วค่อยไปบวกหลักร้อยนะคะ เรามาเริ่มด้วยการบวกหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลขสองบวกกับหนึ่ง เราจะได้เป็นเลขสามออกมา หลักสิบเราได้ว่าศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนั่นเอง ส่วนหลักร้อยเราจะได้ว่าหนึ่งบวกสองได้สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะเราจะได้คำตอบคือ สามร้อยสิบสาม นั่นเอง เด็กๆอย่าลืมตอบอบตเป็นตัวเลขไทยนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อสองนะคะ ข้อสองเขาให้โจทย์เรามาก็คือ สี่ร้อยหกสิบแปด บวกกับ สามร้อยยี่สิบ อันดับแรกเลยเนี่ยค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนตัวเลขให้ตรงหลักก่อน ถูกต้องไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวแรกเขียนให้ตรงหลักได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นตัวบวกเราก็เขียนให้ตรงหลักเหมือนกัน จะเขียนได้ออกมาดังนี้ค่ะ หลังจากนั้นเวลาบวกให้เด็กๆบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบแล้วค่อยไปบวกหลักร้อย เรามาเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลขแปดบวกศูนย์ได้ แปด หลักสิบค่ะ หลักสิบบวกหลักสิบ หกบวกสองได้ แปด นั่นเอง อ่ะ และหลักร้อย สี่บวกสามได้ เจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่เราได้ก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด อย่าลืมนะเด็กๆ เวลาตอบตอบให้ใส่เป็นตัวเลขไทย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้ การบวกแบบไม่มีตัวทดยังเป็นเรื่องที่ง่ายๆอยู่ใช่ไหมเอ่ย หลายๆคนเนี่ยบวกได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะทิ้งแบบฝึกหัดไว้ให้เด็กๆทำ วันนี้ให้ทำไม่เยอะเลยค่ะ แค่สองข้อเนาะ เพราะว่าครูเนทเนี่ยทำให้ไปแล้วสองข้อ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำกันนะคะ มาเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณครูเนตนะคะอ่ะมาต่อใบงานของเรา ใบงานของเราแบบฝึกหัดของเรานะคะก็คือการหาผลบวกการหาผลบวก นะอันนี้ก็คือ เราได้ทำไปแล้วคุณครูเนตได้สอนไปแล้วคือข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งกับข้อสองนะให้นักเรียนดูที่คุณครูเนตเมื่อกี้เลยนะเรามาดูข้อสามกันข้อสามนะ เราวิธียังไงคุณครูบอกเสมอว่าการที่เราจะลบจะบวกเราต้องตั้งหลักให้มันตรงกันเพื่อเราที่จะลบและบวกได้ถูกต้องนะคะเช่น หลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบให้ตรงหลักสิบหลักร้อยให้ตรงหลักร้อยอย่าแบบว่าไม่เอาแบบว่าหนึ่งเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบสี่ให้มาเขียนแบบนี้ไม่ได้นะคะให้เรียนเขียนให้ตรงเลยเนี่ยหลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วยหลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบหลักสิบให้ตรงหลักสิบหลักร้อยให้ตรงหลักร้อยเพื่อที่นักเรียนจะได้ บวกแล้วก็ลบได้ถูกต้องนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยซึ่งวิธีการบวกเราก็ได้เรียนไปแล้วเนาะในช่วงป หนึ่งของเราอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่หลักหน่วยเลยหลักหน่วยสามบวกสี่ สามบวกสี่ทำยังไงคะก็คือยกสามนิ้วขึ้นมาแล้วก็อีกข้างนึงให้ยกอีกสี่นิ้วขึ้นมานับไปเลยค่ะ นิ้วนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดังนั้นสามบวกสี่ได้เจ็ด ต้องให้ตรงนะ เจ็ด อ่ะแล้วก็มาดูค่ะสี่บวกสองได้เท่าไหร่ก็คือให้นักเรียนยกมือขึ้นมาสี่นิ้วแล้วก็ยกมือขึ้นมาสองนิ้วอันนี้คือ basic basic เลยนะสอนสอนแบบง่ายๆแต่ว่ามันจะมีแบบ ที่เราต้องคิดเยอะกว่านี้นะ อ่ะง่ายๆคือแค่ง่ายๆนะเอาสี่ขึ้นมาแล้วก็เอาสองขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะสี่บวกสองก็จะได้หก อ่ะมาดูที่เจ็ดบวกหนึ่งราคายกมือขึ้นมาเจ็ดนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนิ้วแล้วก็ยกขึ้นมาอีกนิ้วนึงแล้วก็นับรวมกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ได้แปด นักเรียนบางคนอาจจะทำได้แล้วแบบว่าอาจจะดูตัวเลขปึ๊บตอบได้ปั๊บแบบเนี้ยบางคนก็อาจจะทำได้แล้วแต่ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ ก็นักเรียนก็สามารถที่จะยกมือขึ้นมาบวกลบได้นะคะ แล้วก็จะตอบก็จะเป็นแปดร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเลขอะไรที่ครูเนทบอก เป็นเลขไทยนะคะแปดร้อย หกสิบ เจ็ดนี่นะคะส่วนข้อสี่ก็ทำเองเลยนะ ปืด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 นี่เราก็จะมาดู หน้านี้ต่อนะคะคือหาผลบวกหาผลบวกก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับนี่แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้เรา แต่ให้เราดูเองเลยคืออันนี้ก็เป็นหลักข้างหลังสุดๆปลายสุดข้างหลังนี่ก็จะเป็นหลักหน่วยตรงกลางเป็นหลักสิบตรงข้างหน้าสุดเป็นหลักร้อยเวลาจะเขียนให้เขียนตรงหลักเพื่อที่เราจะลบจะบวกได้อย่างถูกต้องนะจ๊ะ โอเค มาต่อ มาดูข้อหนึ่งกันค่ะอันนี้ครูจะสอนทำแค่ข้อหนึ่งนะเพราะว่าข้ออื่นก็น่าจะทำได้นะ สอนแค่วิธีการทำนะคะก็คือหกบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ยังไม่คุณครูยังไม่เก่งยกมือขึ้นมาค่ะยกมือขึ้นมาหกนิ้ว ยกมาหกนิ้วแล้วก็บวกอีกหนึ่งยกมาอีกหนึ่งนิ้วนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกบวกหนึ่งได้เจ็ดอืม มาต่อที่สามบวกสี่เหมือนเดิมยกมือขึ้นมาสามแล้วก็ยกอีกสี่นิ้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามบวกสี่เท่ากับ เจ็ดนี่ ต่อไปเหมือนเดิมยกมือขึ้นมาสามนิ้วก่อนแล้วก็ยกเพิ่มอีกสองนิ้วนับค่ะนับทีนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้เป็นห้า ก็จะตอบเป็นเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอืมห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี่ easy very easy มากๆเลยค่ะนักเรียนจริงหรือเปล่าคะ จริงค่ะ พูดเองตอบเอง ช่วงนี้เหงาหน่อยไม่ได้เจอนักเรียน โอ้บ้าจริง <laughs> โอเค ดูนะคะ ข้อสอง สาม สี่ ห้า หก ก็นักเรียนก็ลงมือทำเองเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาต่อที่นี่นะคะ มาต่อที่ตรงนี้ก็จะทำให้ดู อันนี้คือเป็นช่องโว่งๆโหวๆเลย ช่องว่างที่ต้องการการเต็มๆนะคะ อันดับแรกคือเราต้องตั้งหลักก่อน <laughs> ไม่ใช่ตั้งหลัก คือต้องเขียนก่อนว่าอะไรบวกกับอะไรนะ เพราะว่าข้ออื่นๆเขาเขียนมาให้แล้วเนาะว่าห้าร้อยหกสิบเจ็ดบวกสี่ร้อยสามสิบสองตั้งเป็นหลักให้เราแล้ว อันนี้เขาไม่มีให้แต่เราก็มีโจทย์ไงคะ แล้วก็ดูว่า สามร้อยสิบเก้าบวกสองร้อยสี่สิบ เริ่มแรกเลย วิธีบวกจะเอาหลัก เอ่อ จะเอาจำนวน เราก็เอาจำนวนที่อยู่ข้างหน้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นวิธีวิธีลบนะ ก็จะเอาจำนวนที่มากตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อย แต่วิธีบวกก็คือ อ่า เอาจำนวนไหนก็ได้บวกกันนะคะ มาดู สามร้อยสิบเก้า อันดับแรก สาม อยู่ในหลักร้อย เขียนไว้ข้างหน้า แล้วต่อด้วย หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ แล้วมาต่อด้วยหลักหน่วยคือเลข เก้า ส่วนบวกกับ สองร้อยสี่สิบ สอง อยู่ในหลักร้อย เขียนสองลงไป สี่ อยู่ในหลักสิบ เขียนสิบลง เขียนสี่ลงไป แล้วก็ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนะจ๊ะ นี่ลงไป เขียนในตรงหลักนะ ก็แบบฝึกหัดเราก็เขาจะมีแบบช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เพื่อที่จะให้นักเรียน control ให้ถูก ให้เขียนให้ตรงหลักนะคะ แต่ถ้านักเรียนได้มาเรียนที่โรงเรียนเนาะ คุณครูก็จะให้เขียนในสมุดเพื่อเป็นการฝึกในการบวก บวก บวกแบบว่าไม่ต้องมีแบบนี้นะ ก็จะอีก step หนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็ทำในแบบฝึกไปก่อนนะคะ อ่า แต่วิธีบวกหรือวิธีลบ เราต้องเริ่มจากหลักหน่วยเท่านั้น ไม่สามารถไปทำหลักร้อยหรือหลักสิบก่อนได้ เราจะเริ่มจากข้างหลังเท่านั้น อ้าว ทำไมล่ะคะคุณครู เดี๋ยวบท เดี๋ยวแบบฝึกหัดต่อไปคุณครูมีคำตอบค่ะว่าทำไมถึงต้องเริ่มจากหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ อันนี้มาดูก่อนนะคะ คุณครูพูดเยอะไปแล้วนะ มาดู เก้าบวกสิบ เก้าบวกสิบ ได้เท่าไหร่ ไอ้เก้าบวกศูนย์นะคะ ขอโทษ เก้าบวกศูนย์ คือเลขศูนย์บวกกับอะไรก็จะได้จำนวนนั้น ดังนั้น เก้าบวกศูนย์ ก็จะได้ เก้า หนึ่งบวกสี่ ได้เท่าไหร่ เอาง่ายๆเลย ยกมือขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ยกมือขึ้นมาสี่ แล้วก็นับรวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งบวกสี่ ได้ ห้า หรือถ้าใครแบบดูตัวเลขแล้วตอบได้เนี่ยก็เก่งมากๆเลยนะคะ ครูเชื่อว่าต้องมีสักคนที่ต้องทำได้นะคะ สามบวกสอง ได้เท่าไหร่ สเต็ป ยกมือขึ้นมาสามนิ้ว ยกมาอีกสองนิ้ว สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ห้า คำตอบเป็น ห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเลขไทย ห้า ห้า เก้า อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะนักเรียน ก็เป็นแบบ ง่ายๆนะคะ ข้อสาม ข้อสอง สาม สี่ ห้า ก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ ก็ทำแบบตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะคะ ส่วนวันต่อไปก็จะเป็นเริ่มเรื่องใหม่นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ